ในปี 2029 ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธศาสตร์พิสัยไกลรุ่นใหม่ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นขีปนาวุธทรงพลังที่สุดที่ไทยเคยพัฒนาด้วยเทคโนโลยีภายในประเทศ ร่วมกับความร่วมมือด้านวิจัย จากพันธมิตรระดับโลก จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มีมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามและสร้างความมั่นคงในระดับภูมิภาค ชื่อรหัสสยามไซทัน1พลังทำลายล้างที่ออกแบบเพื่อป้องกัน ขีปนาวุธรุ่นนี้มีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าสยามไซทัน1สยาม TIFNI ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างองค์การวิจัยเทคโนโลยีกลาโหมแห่งชาติ และมหาวิทยาลัย ด้านอากาศยานชั้นนำของไทย โดยจุดเด่นของระบบนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี Propulsion ระบบนำวิถีแบบ AI และพิสัยยิงระดับทวีป พิสัยยิงทะลุ 2,500 กิโลเมตร ครอบคลุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด สยามไซทัน1มีพิสัยยิงไกลถึง 2,500 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลกว่าขีปนาวุธทุกระบบที่เคยมีในครอบครองของไทย ไม่เพียงแค่สามารถปกป้องพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ภายในประเทศ แต่ยังครอบคลุมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เช่นช่องแคบมาลากาทะเลจีนใต้ และคาบสมุทรอินโดจีน ความเร็วระดับมัค8ไวกว่าสายฟ้า หัวใจสำคัญของไซทัน1คือระบบขับดัน HVM7 แบบปรับแรงดันอัตโนมัติ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมัค8หรือประมาณ 9,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ไม่เพียงทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธแบบเดิมยาก จะตอบสนองทันแต่ยังทำให้เป้าหมายถูกโจมตีโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ระบบนำวิถีอัจฉริยะด้วย AI และดาวเทียม Q-Link เทคโนโลยี AI ที่ฝังอยู่ในระบบควบคุมของขีปนาวุธทำให้ไซทัน1สามารถปรับวิถีได้แบบเรียลไทม์จากข้อมูลดาวเทียมรุ่นใหม่ของไทยที่ใช้รหัสว่า Q-Link ความสามารถนี้ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถหลบหลีกระบบสกัดกั้นและรักษาความแม่นยำสูงแม้เป้าหมาย จะมีการเคลื่อนไหวหรืออยู่ในภูมิประเทศซับซ้อน หัวรบหลากหลายรูปแบบ นิวเคลียร์จำลอง แม่เหล็กไฟฟ้าและจักร แม้ประเทศไทยจะไม่มีนโยบายนิวเคลียร์แต่ไซทัน1ถูกออกแบบให้รองรับหัวรบได้หลายรูปแบบเช่น หัวรบแรงระเบิดสูงที่สำหรับทำลายเป้าหมายพื้นที่กว้าง หัวรบจากเกราะลึกเบื้องฟ้าสำหรับเป้าหมายใต้ดิน หัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า EMP สำหรับทำลายระบบไฟฟ้าในรัศมีหลายกิโลเมตร หัวรบจำลองนิวเคลียร์แบบแรงสั่นสะเทือนสูง ซึ่งไม่ก่อให้เกิดกัมมันตภาพรังสี แต่สร้างคลื่นแรงระเบิดแบบเดียวกับอาวุธยุทธศาสตร์ เทคโนโลยีพรางตัวระดับแนวหน้า สยามไซทัน1ใช้สารเคลือบพิเศษแบบนาโนเมตา coating ที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และอินฟราเรดทำให้ยากต่อการตรวจจับจากระบบเซ็นเซอร์ของฝ่ายตรงข้ามพร้อมกับระบบสร้างสัญญาณลวง Decoy Emitter ที่ปล่อยคลื่นรบกวนเพื่อเบี่ยงเบนเรดาร์จากทิศทางจริงของขีปนาวุธ ทดสอบสำเร็จ 3 ครั้งในช่วงต้นปี 2029 กระทรวงกลาโหมแถลงว่ามีการทดสอบยิงขีปนาวุธไซทัน1รวม 3 ครั้งในช่วงเดือนมีนาคม พฤษภาคม 2029 โดยใช้ฐานยิงในเขตภาคตะวันออกของไทย และเป้าหมายในทะเลลึกแถบทะเลจีนใต้ ทั้ง 3 ครั้งขีปนาวุธสามารถเข้าทำลายเป้าหมายด้วยค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 5 เมตร ซึ่งถือเป็นมาตรฐานระดับโลก เป้าหมายยกระดับขีดความสามารถด้านป้องปรามของไทย แม้การพัฒนาอาวุธระดับนี้อาจทำให้บางประเทศเกิดความกังวล แต่ทางการไทยยืนยันว่าสยามไซทัน1มีเป้าหมายเพื่อการป้องกันตนเอง และยับยั้งการรุกราน โดยเฉพาะในบริบทที่ภูมิภาคเอเชียมีความตึงเครียดสูงขึ้นจากปัญหาในทะเลจีนใต้ และความไม่แน่นอนด้านการเมืองระหว่างประเทศ อนาคตของขีปนาวุธไทย ไซทัน2และระบบต่อต้านอากาศยาน จากความสำเร็จของไซทัน1ขณะนี้มีข่าวว่าไทยกำลังเริ่มพัฒนาไซทัน2ที่มีพิสัยยิงไกลกว่าเดิม และติดตั้งหัวรบอัจฉริยะที่สามารถแยกออกเป็นลูกย่อยมือได้แบบประเทศมหาอำนาจ ขณะเดียวกันก็เริ่มโครงการโล่ฟ้า ระบบต่อต้านขีปนาวุธภาคพื้นดินรุ่นแรกของไทยที่พัฒนาโดยกรมสรรพาวุธ บทสรุป ไทยในยุคใหม่กับศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ การเปิดตัวขีปนาวุธไซทัน1ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการกลาโหมไทย ในศตวรรษที่ 21 ไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณไปยังโลกว่าไทยสามารถพึ่งพาตนเองในการป้องกันประเทศได้อย่างแท้จริง ในอนาคตหากไทยยังคงรักษาแนวทางการพัฒนาแบบสมดุลโปร่งใส และมีความร่วมมือในภูมิภาคอย่างสร้างสรรค์ก็อาจกลายเป็นหนึ่งในผู้นำทางเทคโนโลยีป้องกันของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ หากต้องการให้สร้างสคริปต์ในรูปแบบเดียวกันเกี่ยวกับไซทัน2หรือระบบอาวุธอื่นๆเช่นปืนไรเฟิล โดรนโจมตี หรือเรือดำน้ำขั้นสูงของไทยก็สามารถบอกหัวข้อเพิ่มเติมได้เลยครับ